สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สีเสื้อที่ใส่แล้วรวย สีฟ้าและสีน้ำเงิน ใส่แล้วสำเร็จสีขาวและสีเหลือง ใส่แล้วคนรักคนเมตตา สีเทาและสีทอง ใส่แล้วฉุดดวงเป็นการากินี สีชมพูทุกโทน นะคะ วันนี้เราก็จะมากับคลิปหัวข้อแรนดอมที่ว่า เสียงซุบซิบนินทาจากคนที่เขารู้จักกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่คุ้นเคยนะ แล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่รักคุณ และรวมถึงป้าข้างบ้านด้วยนะคะ ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น อคอเรียส ราศีกุมธาตุลม วิโกราศีกันธาตุดิน ซักเซโทเรียส ราศีธนูชาธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เนปจูนธาตุดินพฤษภกำก่อน ตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี สิบเอ็ด สิบห้า หก ยี่สิบ เก้า ยี่สิบสาม สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร ฟังเพื่อเป็นการทางเป็นแนวทาง ไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้ เราได้ไพ่พรหมยานเป็นเทพเสาร์และท้าววิรุหกนะคะ พลังงานของเทพเสาร์เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความเศร้าและความทุกข์ทรมาน ฉะนั้นนะคะ จะเป็นบุคคลที่มีสีหน้าเคร่งขรึมซึมเศร้า มีความสุขุมน่าเกรงขามสง่างามในตัวเองนะแสดงให้เห็นถึงทักษะและก็ความชำนาญรอบด้าน รู้จักใช้ความรู้ความสามารถในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็นั่งอยู่บนหลังเสือเนี่ยก็แสดงว่าเป็นผู้ที่มีในเรื่องของการดิ้นรนนะคะ ต่อสู้อดทน ดุดันดุร้ายโมโห ง่ายไม่ไว้ใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากความลำบากนะคะ ถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกนินทานะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานลำบากนะคะ เหนื่อย แล้วก็ถูกในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนนะ ทำดี ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ก็ฉะนั้นจะต้องเหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อพบเจอกับการสูญเสียการผิดหวัง แล้วก็รู้จักยอมรับในสิ่งต่างๆ เข้าใจให้ลึกซึ้งถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะ เหมือนเกิดมาในเรื่องเจอปัญหาต่างๆมากมายนะคะ คาดหวังความสำเร็จนะคะ ก็เหมือนกับกว่าจะได้มาแต่แต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยต้องมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอดทนมากๆนะคะ เป็นคนที่มักน้อย เป็นคนที่รักความสงบ เป็นคนที่รักความสันโดษสมถะไม่ยอมคน ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบและไม่เอาเปรียบใครนะคะ เป็นเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีความ พยาบาทอาฆาตผูกใจเจ็บนะคะ เจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ในใจ ฉะนั้นจึงควรที่จะใช้สติ นะคะ ให้สุขุมรอบคอบ ลึกซึ้ง ย้ำคิดย้ำทำ นะคะ จะต้อง เหมือนกับว่ามีในเรื่องของกฎเรื่องกดดันบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คิดมากคิดเยอะเครียดด้วยนะคะ ทำงานเนี่ยดูอาจจะอึดอัดล่าช้านะคะ ไม่ทันใจ ในสายตาคนอื่นนะคะ แต่เป็นคนที่สุขุมมีความรอบคอบระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อมาท้าววิรูหกเนี่ยจะเป็นพลังงานของบุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถเฉลียวฉลาดเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างดื้อรั้นเอาแต่ใจ นะคะ เป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานานาประการ แม้จะเกิดความผิดหวังผิดพลาด ความล้มเหลวในชีวิต แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความเข้มแข็งรักเกียรติแล้วก็รักศักดิ์ศรี มีทักษะความรู้ความสามารถ นะที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะพึ่งพาผู้อื่นได้ยากนะคะ จะต้องเหมือนกับ คือ สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะสรรสร้างธุรกิจการงานประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้ บริวารไม่ดี แล้วก็ มีในเรื่องของ ความฉลาดนะความคล่องแคล่วความความว่องไวสติปัญญา มีความรู้ความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา นะอาจจะเหมือนกับถูกเพื่อนถูกสังคมนะอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีนินทาได้ ฉะนั้นนะก็ให้ระมัดระวังตัว ใช้ชีวิตนะอย่างสมถะเรียบง่าย นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เสียงซุบซิบนินทาจากคนที่รู้จักคุณเนี่ยนะคะ เป็นเสียงอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณหน่อยตัวตนของคุณ คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของพวกเขาเหล่านั้น คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ลักษณะพลังงานของคุณตัวตนของคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ Knight of Wands คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะเรียนจบมาสูงจบปริญญาตรีขึ้นไป แล้วก็เป็นคนเก่งมีลักษณะของความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำ แล้วก็มีในเรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะขยันมีความอดทน แล้วก็เป็นคนดูไม่มี ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครไม่มีนอกไม่มีใน นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคือแม้จะเป็นคนที่โดดเด่นดูดีนะคะแต่สำหรับเพศตรงข้าม นะอาจจะดูมองว่าคุณอ่ะดูไม่มีเสน่ห์นะ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จ ได้รับในเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาแต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม <coughs> อาจจะไม่ชอบเข้ากลุ่มเข้าพวกหรือว่าชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวรักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบร้องรำทำเพลงอารมณ์ดีจิตใจดีเบิกบานนะคะ เป็นคนที่มักที่จะเก็บความเครียด นะความคิดมากความคิดเยอะหรือว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่าง นะไว้ในใจเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ ระบายนะเรื่องราวปัญหาส่วนตัวให้กับใครฟัง เพราะอาจจะไม่ไว้ใจใครก็ได้นะคะ ดูเป็นคนที่เหมือนกับคืออาจจะเคยผิดหวังเคยถูกแทงข้างหลังเคยถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะเคยดูถูกอ่าถูกดูถูกเหยียดหยาม นะดูหมิ่นดูแคลนนะจากผู้คนสังคมรอบข้างนะมีเพื่อนมีสังคมที่แบบเหมือนไว้ใจไม่ได้ นะไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใคร มีปัญหาทุกอกทุกใจปัญหาความรักปัญหาความสัมพันธ์ นะปัญหาอาจจะเคยมีเพื่อนสนิท นะคะแต่ก็รู้สึกว่า เคยถูกหักหลังมานะคะเออถูกทำร้ายมาจริงๆแล้วเป็นคนนิสัยดีเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีพูดคุยสนุกได้กับทุกคนนะคะมีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลการพูดการเจรจาการตกลงนะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากๆดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เข้ากับทุกคนได้ นะแต่เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว ปิดบังเก็บเงียบเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะปรึกษาใครนะไม่เชื่อไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใคร นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของการวางแผนอนาคต ที่ดีนะดูมีอนาคตที่กว้างไกลดูประสบความสำเร็จอะดูเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ท้ายที่สุดเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะมาจากความรู้ความสามารถของตัวเองอาชีพการงานที่ได้ชื่อเสียงที่ได้ความสำเร็จที่ได้มาจากตัวเองล้วนๆนะคะแล้วก็มักที่จะเหมือนกับว่าคือบุคคลรอบข้างบุคคลใกล้ตัวเนี่ยไม่ค่อยชื่นชมสรรเสริญคุณแต่อาจจะเป็นคนอื่นคนไกลๆที่อาจจะมองเห็นถึงความรู้ความสามารถในตัวของคุณนะคะนี่คือพลังงานของคุณซึ่งทำให้นะคะแม้คุณจะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่ใกล้ตัว แต่รู้สึกว่าคุณน่าที่จะเป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ กับสายตาของคนอื่นที่อยู่ไกลจากคุณอะนะ คนใกล้ตัวมองไม่เห็นคุณค่า แต่คนไกลตัวมักที่จะเห็นในเรื่องของความรู้ความสามารถ แล้วก็ชื่นชมในความรู้ความสามารถในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำนะคะ มาดูสิว่า <coughs> เสียงซุบซิบนินทาจากคนรู้จักนะคะ หัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เคยร่วมงาน ครอบครัว คนที่เคยรักคู่รัก ป้าข้างบ้านนะคะ เขาซุบซิบนินทาเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง เรามาดูบุคคลที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างาน ถ้าคุณเคยมีหัวหน้างาน หรือว่าตอนนี้อยู่กับหัวหน้างานอยู่นะคะ มาดูซิว่าหัวหน้างานซุบซิบ <coughs> นินทาเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ สองดาบ ใน Of Pentacles สองดาบเนี่ย หัวหน้างานบอกว่าคุณเป็นคนที่โลเลลังเลอะนะคะ สับสนนะ ไม่เด็ดขาด ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจนนะ บางทีก็เหมือนกับว่า คือเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูสุขุมนะคะ ดูแบบมีความมั่นคง มีจิตใจที่แน่วแน่ แต่ดูเป็นคนที่ <coughs> ไม่เด็ดขาดกับ เอ่อ การงานนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ปิดบังหัวหน้าไว้ เก็บไว้ในใจนะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ คุยสนุกอะไรเงี้ยนะ พูดจาแบบอัธยาศัยดีกับทุกคน หัวหน้างานรักแล้วก็ชอบ แล้วก็ชื่นชมคุณ ที่คุณเป็นคนร่าเริงสดใส แต่ในกรณีที่แบบเหมือนมีปัญหาอะไรกับใครสักคนหนึ่ง ปัญหากับเพื่อนร่วมงานเงี้ย คุณก็เหมือนกับคือไม่เปิดใจไม่พูดไม่คุยนะ ไม่เคยบ่น ไม่เคยปิดปากบ่นว่ามีปัญหาอะไรกับใคร มีปัญหาการงาน มีปัญหาการเงินหรือเปล่า มีปัญหากับใครหรือเปล่า เป็นคนที่เก็บเงียบนะคะ เป็นคนที่แบบคือไม่กล้าพูดในเรื่องของการที่แบบ เออ ไม่เชื่อใจใคร ไม่ไว้ใจใคร ไม่ไว้ใจหัวหน้าก็ได้นะ เขาก็เลยมองว่าตัวของคุณมีปัญหา เออ กับเพื่อนร่วมงานกับใครเนี่ย เหมือนกับคือชอบปลีกวิเวกนะ ชอบหันหลังชอบหนีให้กับปัญหา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และคุณก็หายเงียบไปนะ ทั้งๆที่เขาก็เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เออ ถ้าแบบนิสัยหรือว่าพฤติกรรมอะไรเงี้ยนะคะ พูดคุยสนุกกับทุกคนได้ แต่เวลาที่มีปัญหาทำไมถึง ไม่กล้าที่จะปรึกษากับเขา นะเก็บเงียบปิดบังไว้ทำไมคนเดียว เขาพร้อม ที่จะรับฟังปัญหาของคุณและช่วยเหลือคุณนะคะ นี่คือ เออหัวหน้าเขาสงสัยว่าเออมีปัญหาอะไรทำไมไม่คุยกันตรงๆอ่ะนะคุยกันก็ได้นะคุณก็คุยได้คุณก็พูดได้คุณก็พูดจารู้เรื่องเนี่ยนะคุณก็ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทำไมถึงไม่ยอมคุยกับเขาทำไมถึงหันหลังให้กับปัญหาแล้วก็เดินหนีไปดื้อๆนะคะคือเขารอที่จะรับฟัง คำพูดหรือว่าปัญหาของคุณและพร้อมที่จะเอ่อช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้คุณสบายใจขึ้นนะคะนี่คือเสียงที่เขาซุบซิบ นินทาคุณนะคะก็ไม่รู้ว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับใครปัญหาการเงินหรือเปล่าเขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาหรือว่าช่วยเหลือคุณได้นะ และเพื่อนที่ทำงาน คุณมีเพื่อนมีสังคมที่ทำงาน เขาซุบซิบนินทาเรื่องอะไร หกคทาก็เป็นในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน The Fool ก็เป็นในเรื่องของการที่คุณน่ะเออเป็นคนที่นิสัยร่าเริงนะชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวหรือว่าแบบ ชอบร้องรำทำเพลงสนุกสนานนะคะแล้วก็เป็นคนที่บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องราวปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ถึงคุณน่ะนะคะเป็นปัญหาส่วนตัวที่คุณจะไม่เปิดเผย นะคะว่าคุณมีปัญหาอะไร ทะเลาะกับใครนะคะไม่ถูกใจใคร นะคะและไม่ชอบใครอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เป็ดเป็นคนที่ปิดบังเก็บเงียบไว้คนเดียวนะคะแล้วก็แบบคือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็น no สน no care ทำเป็นเหมือนกับเออพูดคุยกับได้ทุกคนน่ะแต่จริงๆแล้วคุณมีอะไรอยู่ในใจอยู่ นะคะแล้วเขาก็บอกกับคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำแหละชอบร้องรำทำเพลงเป็นเป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงเป็นคนที่ชอบชีวิตที่อิสระ นะคะแต่ก็มีปัญหาเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าเขาอะเข้าเข้าไม่ถึงตัวคุณหรอกอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหากับเพื่อนกับสังคมนะกับกลุ่มคนบางคนเท่านั้นที่คุณนะคะอาจจะเกิดความทุกข์อกทุกข์ใจหรือว่ามีปัญหาอยู่หรือว่าไม่ชอบอะนะคะไม่ชอบให้คนคนนั้นหรือว่าคนกลุ่มนั้นเข้ามาก้าวก่ายเข้ามาล้ำเส้นในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่ทำทำงานหนักมากๆมีภาระนะมีความรับผิดชอบนะเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเป็นคนที่มีขอบเขตเป็นคนที่มีกำแพงเป็นคนที่แบบถ้าไม่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาก้าวก่ายยุ่งเรื่องราวชีวิตส่วนตัวเนี่ยผู้คนจะไม่กล้าเข้าใกล้คุณนะแต่จริงๆแล้วเวลาปกติเนี่ยคุณก็เป็นคนอัธยาศัยดีน่ารักกับเพื่อนกับสังคมนะคะบางทีก็ ทักทายพูดคุยกับเพื่อน นะคะก่อนบางทีก็เพื่อนก็ทักก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนิสัยตัวตนที่แท้จริงของคุณอะนะคะก็คือ The Empress แหละนะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมกายใจนะแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงานความสำเร็จเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะถ้าแบบแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็เป็นเป็นพลังงานของคุณแม่ที่ดีคุณพ่อที่ดีรักครอบครัวแล้วก็เป็นผู้ให้ นะคะเป็นผู้ที่มักที่จะเหมือนกับมีความสงสารเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนี่คือเสียงซุบซิบนินทาจากเพื่อนจากสังคมนะคะ แต่ก็มีส่วนน้อยแหละที่อาจจะรู้สึกไม่ชอบคุณหรือว่าคุณไม่ชอบเขาแต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะคะท่าทีรังเกียจใคร และเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะเป็นอดีตก็ได้เพื่อนร่วมงานบอกว่า Queen of Pentacles หกดาบเพื่อนร่วมงานที่เป็นอดีตเนาะที่แบบคุณอาจจะมีการ move on หรือว่ามีการที่แบบเหมือนไปทำงานสถานที่ใหม่แล้วเพื่อนร่วมงานสถานที่เก่าเนี่ยเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนขยันเป็นคนทำมาหากินเก่งนะเป็นคนทำอาชีพการงานหลายอย่างได้อะนะคือเป็นคนไม่อยู่นิ่งนะเป็นคนที่วางแผนการเงินได้เป็นอย่างดีแล้วก็เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกนะไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกชะตากับใครบางคนหรือว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือว่าอาจจะถูกรุมทำร้ายหรือว่าอาจจะถูกหัวหน้านะเพื่อนสังคมโกรธเกลียดชิงชังแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขในสิ่งที่คุณเลือกนั่นแหละ คุณเลือกนะทำอาชีพการงานที่เหมือนกับว่าอ่ะเดอะสตาร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จณตอนนี้เวลานี้นะคะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีอาชีพการงานมีการเริ่มต้น ทำธุรกิจการงานที่ได้รับการยอมรับผู้คนยอมรับในชื่อเสียงและความสำเร็จของคุณนะคะแล้วก็ชื่นชมคุณด้วยจริงๆแล้วอ่ะคุณก็ไม่ได้อายุมากหรอกนะคะอาจจะสี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีกับทุกคนนะแต่คุณน่ะเป็นคนแรงเป็นคนตรง นะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยแบบคือถ้าแบบมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจแล้วเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยที่จะอดทนเท่าไหร่เป็นคนที่เลือกได้คิดว่าตัวเองเนี่ยนะเก่งแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะสามารถที่จะเหมือนกับตัดสินใจได้ทันที รวดเร็วนะคะคือแบบถ้ามีอะไรไม่ชอบใจหรือว่ามีอะไรที่มาทำร้ายจิตใจเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมที่จะเหมือนกับหยุดอยู่ตรงนั้นอะนะคือคือฉันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าแบบทะเลาะหรือว่ามีปัญหามีปากมีเสียงกับใครแล้วคือออกก็คือออกเลยลางานนะออกงานไปเลยหรือว่าเปลี่ยนงานไปเลยหรือว่าแบบโกรธโมโหอะไรก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงอยู่นะคะตรงชัดเจนกับตัวเองนะคะแล้วก็ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับถูกกลั่นแกล้ง ถูกทำร้าย หรือว่าถูกทดสอบจิตใจมาตลอดอ่ะ คือเจ็บปวดเสียใจอ่ะ คือไม่มีใครเข้าข้างหรือว่าเห็นอกเห็นใจอ่ะ สิบดาบเนี่ยคือเหนื่อยกับการต่อสู้ เหนื่อยกับการดิ้นรน เอาชนะ นะ มีเหมือนกับมีอุปสรรคเยอะในสถานที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานอะไรเงี้ย ก็มีการที่แบบเหมือนเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะ หรือว่ามีปัญหาในชีวิตเยอะแยะมากมาย เขาก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยคือเจออุปสรรคมาเยอะ เจอปัญหามาแยะ เจอการต่อสู้การดิ้นรนนะคะ กว่าที่ประสบความสำเร็จ กว่าที่จะมีชีวิตที่ดีมีความสุขได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับคืออาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียว หรือว่าใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองที่ตัวเองเลือกนะคะ นี่คือเพื่อนในอดีตนะคะ ก็เขาก็รู้สึกว่าคือ คุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างรวดเร็วนะในสิ่งที่เขาเห็น และครอบครัวล่ะ อืม สิบเหรียญเนาะ ก็เป็นที่รักของครอบครัวนะคะ เป็นที่รักของครอบครัว เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง นะ เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบคือเศร้าไม่นานอะ เสียใจไม่นาน นะ ทุกข์ใจไม่นาน แต่ก็เป็นคนที่ดูแบบมีบุคลิกหลายๆบุคลิกนะคะ บางทีก็ซึม เอ่อ ซึมบ้าง เสียใจบ้าง บางทีก็สนุกสนานนะ บางทีก็แบบดูจริงจังขึงขังกับชีวิต บางทีก็ดูแบบเหมือน เออ ดูไม่ออกอ่ะ คนในครอบครัว นะคะ ตัดสินใจหรือว่าดูนิสัยของคุณไม่ออกแหละ เพราะว่าคุณมักที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ คือเสียใจก็เสียใจไม่นาน ทุกข์ใจก็ทุกข์ใจไม่นาน มีปัญหาก็มีปัญหาไม่นานนะ เป็นคนเก่งอ่ะ เป็นคนที่มีความอดทนมากๆ เป็นคนที่เวลาที่ประสบพบเจอปัญหาอะไรคือไม่ค่อยจะเล่าให้คนในครอบครัวรับรู้รับฟังนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความอดทนมากๆ เป็นคนที่เก็บเรื่องราวปัญหาความทุกข์ไว้ที่ตัวเองอ่ะ เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือมี มีอาชีพการงานที่สามารถจะมีรายได้ แล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ลำบากอ่ะ ไม่ได้เดือดร้อนครอบครัว ไม่ได้เดือดร้อนคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยนะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นนักรบ เป็นนักสู้ เป็นคนที่เอาตัวรอดได้นะคะ คนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ก็มองว่าคุณเก่งนะคะ และ คนที่เคยรักแฟน คนคบคนคุยอะไรก็ได้ คนที่เคยรัก นะคะ มองว่าคุณน่ะค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์ นะคะ ฉลาดเจ้าเล่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีดีในตัวเองนะ แต่เป็นคนไม่เปิดเผย เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ หวงแหนความเป็นส่วนตัว เป็นคนที่เจ็บแล้วจำด้วยนะคะ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับคืออาจจะเคย เคยทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจเสียใจแหละ ไอ้กลุ่มที่มีประเด็นกับคุณ นะ อาจจะเคยเจ้าชู้ อาจจะเคยมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ทิ้งคุณไป ณ ตอนนี้เวลานี้เขาหึงหวงคุณมาก เขาอยากได้อยากครอบครองนะคะ เออ เขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดจริงจังนะคะ เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ เป็นคนที่เหมือนกับ คือชอบที่จะ แสดงออกให้คนอื่นได้เห็นว่าตัวเองเนี่ย คือไม่ได้มีดีอะไรเนาะ นะ ประมาณที่แบบคือชอบทดสอบคนรักคู่รัก นะคะ หรือว่าชอบเหมือนกับว่าแกล้ง หรือว่าชอบทำให้คู่รักคนรักคุณเนี่ย เหมือนเข้าใจคุณผิดอะ แต่จริงๆแล้วคุณมีของดีในตัวนะ คุณเก่งนะคะ คุณเป็นคนไม่ยอมคน แต่เวลาที่คุณอยู่กับคนรักคู่รัก คุณทำเหมือนกับ ประมาณที่อ่อนแอ นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ เอ่อ เปิดน้ำ เปิดขวดน้ำให้หนูหน่อยอะไรเงี้ย คืออยากจะเป็นคนที่ เอ่อ คนรักคู่รักทนุถนอม นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณฉลาดแกมโกง จริงๆแล้วคุณเป็นคนเด็ดขาดนะ คุณตัดได้ตัดนะ จบได้จบนะ ใครที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจผิดหวังนะ คุณเรียกว่า The Judgment เลยอะนะคะ พิพากษาเลย ว่าเออนะ ไปดีเถอะนะ ไปที่ชอบที่ชอบ จะไปไหนก็ไป แล้วคุณก็เลือกที่จะอยู่ในเซฟโซนของคุณ คุณจะเลือกที่จะไม่ให้โอกาสนะคะ ใครที่มาทำร้ายคุณอีกแล้วอะนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับคือเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงคือ จริงๆแล้วอะ ฉันน่ะมีดีในตัวเองนะคะ ฉันเก่ง ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันมีเงินมีทองมีกินมีใช้นะ เพียงแค่ฉันไม่ต้องการที่จะให้คนอื่นมา มาหวังบางสิ่งบางอย่างจากฉันแค่นั้นเองนะคะ คือเป็นการทดสอบนะคะ ว่าคู่รักคนรักที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณเนี่ย จะคู่ควรกับคุณหรือเปล่า ประมาณเนี้ย เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าเล่ห์นะ กับการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีบททดสอบนะคะ เยอะแยะมากมายนะ กว่าจะเลือกนะคะ เลือกคนที่คู่ควรเหมาะสมสเปคที่ใช่ สเปคที่ชอบ อาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คนรักคู่รักมองคุณมานะคะ ป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านบอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรักความเมตตาชอบทำบุญ เอ่อ ทำบุญกุศลนะคะ แต่ป้าข้างบ้านก็อาจจะ เหมือนกับว่าอาจจะไม่เคยเห็น อาจจะไม่เคยได้รับ น้ำจิตน้ำใจหรือว่า เอ่อ สิ่งที่คุณจะแบ่งปันเนี่ยนะคะ จากคุณหรอกนะ ป้าข้างบ้านก็ไม่เคยเห็นหรอก ไม่เคยได้รับหรอก แต่ป้าข้างบ้านรู้ว่าคุณเป็นคนกตัญญู คุณเป็นคนรักครอบครัว คุณเป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะเคยมีปัญหาครอบครัว อาจจะเคยแต่งงานนะคะ มีความรักความสัมพันธ์ ณ ตอนนี้เวลานี้ ป้าข้างบ้านบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ คือป้าข้างบ้านก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของคุณเท่าไหร่ แต่ป้าข้างบ้านก็มองว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีสดใส นะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะ มีลักษณะของความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ เป็นผู้นำ แล้วก็คือมักที่จะทำในสิ่งที่แบบตัวเองคิดว่าถูกต้องแล้วก็เหมาะสม เป็นคนที่ปกป้องดูแลคนในครอบครัว รักพ่อแม่ครอบครัวนะ คู่รักคนรัก นะ แต่รู้สึกว่าป้าข้างบ้านเขาบอกว่า คุณอาจจะไม่ไม่อยากจะสุงสิงกับคนข้างบ้าน ถ้าแบบคุณรวยคุณดูมีเงินนะ คุณอาจจะไม่ชอบให้แบบ ไปช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับใครอะนะ การที่ตัวของคุณทำตัวไม่สนิทสนมกับป้าข้างบ้านเนี่ย ก็คุณอาจจะกลัวว่าป้าข้างบ้านจะมาหยิบยืมเงินคุณก็ได้ นี่คือสิ่งที่ป้าข้างบ้าน นะซุบซิบนินทาคุณนะคะ และ ผู้คนเหล่านี้ เออเขามองเห็นอะไรที่มันแบบ มันมีความเหมือนกันอะนะคะ เขามองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะ คือขยันทำมาหากินเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความโชคดี มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่มีความอดทน มีความเพียรพยายามนะที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีเรื่องของ อ่าอ่าให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ มีความรู้ชอบลงทุนนะคะ เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะ มีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนะคะ คือทำงานหลายอย่างแล้วก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเป็นคนที่เอ่อรักความถูกต้อง รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบ เก็บความเครียดหรือว่าปัญหาต่างๆไว้ที่ตัวเอง ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับว่าเออสร้างเรื่องหรือว่าปัญหาให้กับครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว เป็นคนที่เหมือนกับมีอาชีพการงานทำหลายอย่าง คือไม่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะ แล้วเขาก็ชื่นชมในความกตัญญูของคุณ ในความรับผิดชอบของคุณ นะคะ และพวกเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ นะ เป็นความคิดความ คำพูดที่เขาอยากจะพูดมาเหมือนกัน เขาบอกว่าขอให้คุณเนี่ยคือได้รับแต่สิ่งดีๆ มีความสำเร็จ มีแต่คนชื่นชมชื่นชอบในสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนน่ารัก คุณสมควรที่จะได้รับความรักและโอกาสดีๆ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คุณเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์มีสิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ฉะนั้นความรู้ความสามารถที่คุณมีจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ชื่อเสียง โอกาสดีๆให้กับคุณ และคุณเป็นคนดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความสันโดษนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่วุ่นวายกับใคร เป็นคนโฟกัสในเรื่องของการงาน เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนแหละ ในอนาคตข้างหน้า แล้วก็นะ คุณเป็นคนที่ดูมีเป้าหมายในชีวิต นะมีความอดทน นะมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดีในสังคมที่เขามองว่าเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาให้ความชื่นชมสรรเสริญยกย่องคุณอ่ะ The Strength ขอให้คุณอดทนนะคะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวปัญหาอะไรก็ตามผู้คนเนี่ยอาจจะมีคนทั้งคนรักแล้วก็คนไม่รักคุณหรือว่าเกลียดคุณอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความจิตใจดีนะคะให้อภัยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นท้ายที่สุดแล้วคนที่คิดไม่ดีกับคุณเขาก็ยอมสยบนะคะหรือว่ากลับมาชื่นชมคุณกลับมาเหมือนกับเรียกว่าทำดีกับคุณหรือว่าตัวของคุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคือจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้คนมากมายขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความดีนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดเหมือนเหมือนกันเลยนะคะก็มองว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งแหละนะถึงได้ผ่านอะไรมาเยอะขนาดนี้ถึงได้มีประสบการณ์ถึงได้เป็นครูบาอาจารย์ถึงได้มีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้สร้างวิบากกรรมสร้างเวรสร้างกรรมกับใครมีสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลเขาเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะก็กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ